มาแซ่บๆนัวๆน้ำกันจ้า
กราบเขาให้
อันนี้ก็เหมือนเขาออกกำลังกายได้เขายกตะเกียบนี่
<laughs> ยกหลาย
ได้กล้าม
เขาเรียกดาดโลนะครับดาดโลก็คือเป็นหมูกระทะที่เป็นแบบเป็นกิโล
อันนี้1 กิโล 1 ขีดแล้วก็เขาแถมผักดูน้ำจิ้ม
นี่ครับผู้ใดมาสปป.ลาวเด้อเนี่ยต้องมาลองกินน้ำจิ้มถั่วนะเอกลักษณ์ของสปป.ลาวเลย เข้าไป
บุฟเฟ่ต์ดาดโลเมืองหนาว
เดี๋ยวมาลองชิมเบิ่งเข้านั่งข้างหน้านี่ได้บ่สบายดีโลจากพัน
โล190,000 โล 190,000ประมาณเท่าไหร่
โล 190,000 ประมาณ300
ประมาณ300
เออ ตักได้เบิดเลยแม่นบ่เอ้ยโอ้
อ๋อร่วมกันได้เบิดเลยบ่
ทะเล
อ๋อทะเลก็ร่วมได้
นี่ปลาหมึกนี่ดาวแซลมอนแซลมอน
ตอน
นี่ครับทุกคนมาเด้อมาเด้อ
หนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวมาดูนะเนื้อทุกคน
อันนี้เนื้อ
โอ้มาหอดอันนี้อยู่ร้านอะไรนะ
เมืองหนาวสินดาดกิโล
อยู่ที่แขวงไซสมบูรณ์นะครับหรือเขาหัวโล้นนั่นเองนี่ครับเป็นสิ่นดาดซังกิโลเด้อทุกคนเด้อ หรือว่าดาดโลมันสิเกินโล
คีบเอาคีบเอา
คือเขาขายกิโลหนึ่งประมาณ190,000 กีบ
ประมาณ
ประมาณ
200เกือบ 300
200เกือบ 300
ใช่มาดูว่าถึงโลเราไม่จ่ายโลก
เออนี่ถามอ้ายเบิ่งพักเพิ่นต้องตักอีกบ่ตักละสั่งคือกันบ่
โลนึงเอาแถมผักกับเจ้าให้สุด
อ๋อ
อ๋อโลหนึ่งแถมผัก
โอเค ให้เพิ่นเบิ่งให้ เท่าใด
โลกับขีดหนึ่งเอาเลย
เอาตามนี่ละ
ไปได้เลยเจ้า
โลกับขีดหนึ่ง
เดี๋ยวเอาผักกับเจียวไปเสิร์ฟเด้ออ๋อขอบใจ
โอเคขอบใจ
อันนี้สิ้นดาดนะคะทุกคนเราตัดมาประมาณ1 กิโล 1 ขีด
เดี๋ยวเรามาคำนวณให้ดูนะ190,000 กีบประมาณกี่บาท
190,000
270เฮ้ยไม่ถึง 300อันนี้ผมใช้เรทล่าสุดนะที่เราแลกเงินมาก็คือ
279ใช่ 679
679นะครับ
ใช่ต่อ1 บาท
ผมใช้เรท679ต่อ1บาทนะน้ำจิ้มหมูกระทะที่สปป.ลาวเนี่ยผมชอบมากเป็นถั่วนะน้ำจิ้มถั่ว
มันออกหอมถั่วแล้วก็หวานหวานมันๆนะ
เออ เฮ้ย น้ำจิ้มถั่วปลากระสิบแบ่งกันเลยบ่
ส่วนนี้ของเมีย
นี่ครับน้ำจิ้มถั่วครับมีใครเคยกินแล้วบ้างครับกดบวกหนึ่งให้หน่อยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วขอบใจ
ก็ละอ้าย
นี่ครับเสียงสวรรค์ปื้อเอาลงเลยดาว
นี่เสียงสวรรค์หอมห่วยห่วยเลย
จากเวียงจันทร์มา6 ชั่วโมงมาโดนสิ้นด่านนี่แบบโอ้ย
คุ้มค่ามากหายเหนื่อยเลย พรุ่งนี้ใครเลิศพอดีพรุ่งนี้ย่างขึ้นเขา ใส่พลังงานเลย มาแซ่บๆนัวๆน้ำกันจ้า
เดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้เป็นสิ้นดาดอยู่สปป.ลาวอันนี้เป็นน้ำจิ้มถั่วนะครับแบบสปป.ลาวนะ
ซินดาด
ว่า ไปยังไง
ขอบคุณทั้ง น้ำจิ้มที่เธอชอบ
ใช่ไหมนี่ครับผู้ใดมาสปป.ลาวเด้อเนี่ยต้องมาลองกินสิ้นดาดแบบนี้
กรอบๆเลยลุง
กลับเขาให้
กรอบๆแซ่บ
ทานปะ
ทาน
เฮ้ยบอกเลยว่าแบบไอใช่ถือว่าดีเลยเทียบกับที่เราไปกินหลายๆที่นะถือว่าโอเคเลยอันนี้
ไม่ได้แย่เลย ดูสะอาดอยู่นะคะทุกคนแล้วก็น้ำจิ้มก็อร่อย
หมูตรงอะไรที่เขาให้ตักนะสะอาดเลยแหละ
กินแถบว่างตะเกียบแล้วค่ะทุกคนจ้า
<laughs> ปึ๊บเข้าไป
รสแซ่บแห้ง
นี่ ไหนเห็นปะอุ้ยกินหมูกระทะปากกันยังเลิศเลยไหมค่ะ
รสที่นอกพอใส่ลิปฟินเวอร์เอามาน้ำเดนเนี่ย
ไหน
นี่
วันนี้ทาเบอร์อะไร
วันนี้ทาเบอร์6กับเบอร์ 3 แ
เบอร์6เบอร์6เบอร์ 3จะเป็นแบบสีแดงอมส้มใช่ไหม
ม่มีทั้งเบิด7สีประเด็นมีสีเดียวเลยจ้ะสวยทุกสีเนื้อบางเบากันน้ำทาแล้วไม่ตกร่องไม่เป็นขุยค่ะทุกคนจ้า
อันนี้บอกเลยทาแต่เช้าไหม
ทาตั้งแต่เช้าปากบ่ลอกบ่ดำนี่
มันกันหนาวเหรอ
กันน้ำ
โอ้ยเอาดาวถูให้เบิ้ง เห็นไหมยังอยู่ เฮ้ยราคาเท่าไหร่
นี่ราคา1แท่ง159 บาทค่ะทุกคนจ้าตอนนี้มีโปรสั่งซื้อในไทยนะคะ2แท่งส่งฟรีค่ะถ้าเป็นคนลาวเบิงอยู่อยากได้ลิปฟินเวอร์ดาวตอนนี้มีตัวแทนอยู่ที่สปป.ลาวแล้วเด้อแล้วก็มีตัวแทนฝั่งกัมพูชาแล้วนะคะคนไทยดูอยู่อยากได้ตอนนี้มีโปรโมชั่น2แท่งส่งฟรีจ้าสนใจสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าไอ้เบิงอันนี้เป็นเบอร์6
สนใจใต้คอมเมนต์ เบอร์6เบอร์6เป็นสีส้มอิฐอันนี้คือสำหรับคนที่ไม่ชอบแดงเกิน
ใช่โทนนี้นะทาได้ทุกสีผิวแล้วก็กลบปากคล้ำได้ด้วย
เบอร์6 นี
สวย่ปะนี่
<laughs>
ใครอยากปากสวยสั่งซื้อได้นะคะลิปฟินเวอร์ทาปุ๊บสวยปั๊บจ้าสวยเลยก็กินต่อกินซินดาดปากของกระตองงามนะคะทุกคนจ้าดาวฟินเวอร์คาลิปปากกระตองสวยจ้า
<laughs> เฮ้ยหมูไม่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 
บอก อุ้ยไม่เจ้าก็บอกค่ะแน่นอนว่าหมูใหม่ใหม่ๆเจนซีละมันแซ่บมันกรอบกินให้ดูเลยนะคะหลังจากทาลิปฟินเวอร์ไปแล้ว
เลิบเขาให้
แซ่บ
เตาเขาไม่ค่อยใหม่เนาะเนี่ย
อ๋อก็พอดำเนาะ
เตาดีนะร้านนี้แล้วดูน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มถั่วแซ่บๆ
แซ่บๆครับเขาให้
แซ่บ
ร้อนๆเลยอันนี้
ผักคีริ้วแซ่บๆ
ฉ่ำๆเลย รีบเขาให้ คำนี้
อันนี้ก็เหมือนเขาออกกำลังกายได้เขายกตะเกียบนี่
<laughs> ยกหลาย
ได้กล้าม
เบิ้ลเลย
สิเบิร์ดเหรอแซลมอน
<laughs> ไหนขอดูดิ
ขาที่สอง
ขาที่สองแล้วนะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
นี่เธออย่าว่าหลายเขาสิว่าเขากินหลาย
แต่ก็กินหลายอยู่แล้ว
อันนี้ของเธอได้นี่ตักไปส่วนมากเขากินนางกินแต่ผักดอกอันนี้ตักไปให้เธอกิน
<laughs>
พอแล้ว
ทุกคนอันนี้คือ
ถาดที่สอง
เพิ่มแล้วครับเบิ้ลแล้วหาที่สองแล้ว เอ้
อย่าว่าเขาสิว่าเขากินหลายอันนี้ของเธอนี่ของเฮาผัก
ย <laughs> เออ
ของเฮา healthy
มาทุกคนมาเด้อมากินน้ำกัน
มาได้กินน้ำกันเด้อกินบ่ค่อยหลายดอกกินเทื่อละสิ้น แต่ว่าสองถาดเธอทายเบิ่งเท่าไหร่
<laughs> เท่าไหร่เขามา300,000
353 353,000
353 350,000นะครับ 350,000ประมาณ500ขอบใจเด้อขอบใจตกคนละ250 บาท
แซ่บร้านนี้เด้อนี่ดาดโลเมืองหนาวดาดโลเมืองหนาว
นี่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  ดาดโลดาดโล
แซ่บกินจนอิ่ม
<laughs>